สวัสดีครับ ในวันที่ฝนพรำนะครับผมทุกคนอาจจะรู้สึก เบื่อหน่ายท้อแท้นะครับ ข่าวดีอาจกำลังจะมานะครับ วันนี้ขอแนะนำไพ่ชุดนี้ครับ เป็นชุดที่ 83 นะครับ Tarot of the White Cats นะครับ ตัวนี้เองเนี่ยนะครับมีที่มาที่ไปตรงนี้คือเป็นชุดที่ 265 ของผมละนะ แล้วก็ขอตั้งชื่อว่าเป็นชื่อชุดน้องเปียนะครับ เพราะว่า เป็นไพ่ของน้องที่อยู่ในเพจของเรา แล้วก็ร่วมเล่นเกม ร่วมสนุกสนานกับเรามานานมาก แล้วน้องเองเนี่ยเสียด้วยโรคมะเร็งนะครับ น้องต่อสู้กับเรื่องของโรคมะเร็งจน นะนาทีสุดท้ายนะครับ แล้วน้องก็เสียในวันที่ 14 เดือน 8 ปี 64 น้องได้ส่งไพ่มาเพื่อที่จะให้ทางนี้เก็บเอาไว้ ผมเองก็มีการเปลี่ยนไพ่ชุดนี้กับอีกชุดหนึ่งที่ผมมีอยู่ในสต็อกนะครับ แล้วก็ขอเก็บตรงนี้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ที่มาที่ไปเลยขอตั้งตรงนี้ไว้เนาะ การทำคลิปนี้ก็เพื่อระลึกถึงน้องด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชื่อ นะครับ White Cat White Cat นะครับผมก็ 768 บาทนะครับ เมื่อเช้าเองได้จับไพ่ที่เป็นไพ่ of the day of today ออกมานะครับ ไพ่ of today ออกมา เชื่อไหมครับ ว่าไพ่ที่จับออกมาได้คืออะไร ก็คือใบนี้ครับ ใบเดียวกันอะ <laughs> ใบเดียวกันเลยอะนะครับ ก็เหมือนกับว่าน้องก็คงจะนะ ใบที่ 14 แล้วน้องก็เสียชีวิตวันที่ 14 นะครับ ก็ไม่รู้ว่า ด้วยกลมนมายาอะไรนะครับ ก็ขอระลึกถึงในการจับไพ่ชุดนี้ให้กันละกัน Temperance นะครับ อย่างที่บอกครับว่าความอดทน น้องคงจะอดทนกับสิ่งที่ได้ผจญอยู่โรคร้ายนะครับ ไม่มีใครหนีความตายไปพ้นนะครับ วันนี้อาจจะมาแบบว่าธรรมะธรรมะนิดหนึ่งเนาะ นะครับ ก็ไม่มีใครหนีความตายไปพ้นนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร มีชีวิตอยู่เพื่อให้คนเราระลึกถึงในคุณความดี ความสนุกสนาน หรือว่าจะมีชีวิตอยู่เพื่อให้คนเขาระลึกถึงในความที่ ไม่ดีนะครับ ตรงนี้ฝากเอาไว้นิดนึงก็แล้วกัน ในฐานะที่อีกหน่อยเราก็เป็นหมอดูในตำนานเนาะ เราก็อาจจะเป็นตำนานในสักวันหนึ่งเนาะ ประมาณนั้น หลังไพ่ครับ หลังไพ่เองจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ไพ่ก็จะเป็นไพ่ของทาง ตัวโลไหม น่าจะเป็นโลนะครับ เป็นของโลทั่วๆไปนะครับ Artwork by SeverinoBaraldi นะครับผม จริงๆแล้วควรจะมีคู่มือเป็นเล่มขาวๆเล็กๆนะครับ ไม่รู้น้องจิ๊กเอาไปไว้ไหนนะ ประมาณนั้นนะครับไพ่ก็ประมาณนี้นะครับ 78 ใบ ธรรมดาทั่วๆไปก็คือคอนเซปต์ของแมวเลยนะครับ แล้วก็มีใบแถมมา 2 ใบประมาณตรงนี้นะครับ ใบแรกที่ เปิดออกมาเลยนะครับ เมื่อเช้านี้ทำไพ่ of today ให้กับคนในเพจผม ก็เป็นไพ่หน้าไพ่แบบเป็น Temperance คือความอดทนนะครับ นี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ที่เหลือต่อเลยดีกว่านะครับ ว่าไพ่ที่เหลือคืออะไรบ้าง รูปแบบของไพ่ง่ายๆเลยครับผมตีความตาม Waite Rider นะครับ ดูนะไพ่ความสวยงามของเขานะใครเป็นแบบว่าทาสแมวนะครับ ก็จะมีรูปภาพมีกรอบนะครับ ดูกรอบซิเป็นกรอบอะไร ก็เป็นกรอบแบบลายไม้ทั่วๆไป ดูมีความเป็นวินเทจอยู่นะเนาะดูเหมือนเป็นความเป็นวินเทจอยู่ในตัวกรอบของเขานะครับ รูปเองก็น่าจะดูวินเทจวินเทจนิดนึงนะครับ เป็นเหมือนกับพวก ไอ้พวก Cat in the Boot อ่ะ เออ ประมาณนั้นอ่ะ ได้ไหมนะถ้าใครเคยดูการ์ตูน Cat in the Boot ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเหมือนกับ แต่นี้จะเป็นแมวขาวนะครับ แล้วข้างบนก็จะเป็นภาษา อาระเบียนะครับ ภาษาโปรตุเกสนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นภาษาไทยนะครับเชื่อก็บ้าแล้วนะครับ <laughs> บางคนบอกว่าทำไมคุณพี่แบบว่าวันใบ้หวยแบบว่าเสียงแบบนุ่มๆมาก บอกว่าแหมมันก็ต้องเปลี่ยนโหมดบ้างนะครับ บางทีเนาะเราก็ใบ้แบบว่า ดูคลิปผมนี่ออกคลิปแบบว่าทุกวันออกรายวันเนาะ แล้วบอกว่าโอ้ยทำไมเสียงแบบนุ่มๆแบบเสียงสวัสดีครับ นะมันก็ต้องมีการเปลี่ยนโหมดบ้างนะครับ บางโหมดเราก็เป็นโหมดสนุกสนานนะครับเนาะเพื่อให้มันแบบว่าแล้วแต่ไปนะครับ นี่สามดาสามคาถานะครับใช้ Waite Rider ธรรมดานะครับทั่วๆไปอันนี้ก็คือ Justice นะครับเห็นไหมครับเป็นนางแมวนะครับ แล้วก็ถือดาบก็ถือตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสาชิงช้านะครับไม่ใช่นะครับ ถือตาชั่งนะครับ Knight of the Wand นะครับ เป็นแมวขาวเป็นตัวละครหลักนะครับ แล้วที่เหลือก็ ใช้ Waite Rider ตีความเลยนะครับ Knave ก็คือ Knight นั่นเองนะครับ Knight of the Pentacle นะครับ ประมาณนี้Knight มี Knight มี Wand ด้วยเดี๋ยวนะ มี Knave อีก มี Knave กับมี Knight นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถ้ามี Knave กับมี Knight Knave นี่คือ เพจนะครับ ส่วน Knight นั่นคืออัศวินนะครับ ดู Knave นะครับ Knave จะไม่ขี่ม้า แต่ Knight เดี๋ยวดู Knight ว่า Knight จะขี่ม้าหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็เป็นอะไร Wand สอง Wand Star เวนนะครับ เอ๊ะทำไม อ๋อ Knave กับ Knight คือมันต่างกันแหละ2 Wand ก็คือ2คทานะครับอันนี้น่าจะเป็น 8 ดาบเนาะ มองไปเลยนี่คือ 8 เหรียญนะครับ อันนี้คือ The Sun นะครับ ประมาณนี้เนาะนี่คือ 7 ดาบนะครับ เห็นปุ๊บเรารู้ปั๊บเลยนะครับ นี่คือ Hierophant แน่นอนไม่ต้องมองข้างบนเราก็รู้แล้วนะครับ นี่น่าจะเป็น Emperor หรืออะไรเป็น King of Wands ไปนะครับ นี่ 3 ดาบแน่นอนนะครับนี่คือ Knight เห็นไหมครับ Knight ก็จะเป็น Knight แบบนี้นะครับ ก็คืออัศวิน อัศวิน Wand อัศวิน Sword นะครับผมดาบนะครับ The World นะครับผม แล้วอันนี้คืออะไรครับ Knave of the Chalice นะครับผม Page of ถ้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ย The Moon แน่นอนนะครับ อันนี้ต้องเป็น 6 เหรียญ5 เหรียญ5 เหรียญ แม่คุณดูเร็วเกินไปไหมเนี่ย อ่ะ4 ดาบนะครับ4ดาบ อันนี้ 9 เหรียญนะครับ คือสัญลักษณ์ จะง่ายๆเลย คือชุดนี้ดูง่าย ไม่มีคู่มือคู่มือหาย น้องจิ๊กไปไว้ไหน <laughs> แต่คิดว่าน่าจะทำนายแบบเวทไรเดอร์นะครับ2ดาบนะครับ7ถ้วยนะครับ ดูช้าเร็วไปไหมเดี๋ยวบางคนแบบว่า เอ๊ะ ฉันยังไม่เห็นหน้าไพ่เลย อ่ะ ค่อยๆไปก็ได้4เหรียญนะครับ4เหรียญนี่แหละ3ถ้วยลื่นเริงเถลิงศกใหม่นะครับ นี่ต้องเป็น Strength แน่นอนแมวอยู่ในปากเสือนะครับ ปากสิงโต อันนี้ Magician นะครับ คือพอคุณดูไพ่มาถึงชุดที่ 80 ของผมแล้วเนี่ย คุณก็ต้องเริ่มรู้แล้วล่ะ โอ้โห อะไรมันจะเยอะขนาดนั้น ใช่ป่ะ หน้าไพ่มันก็ซ้ำๆซ้อนๆแหละ แต่มันก็เปลี่ยนแค่ตัวละครเท่านั้นแหละ เพราะนั้นการที่เราเก็บสะสมเนี่ยมันก็คืออรรถรสหรือว่าเป็นสุนทรียภาพในการเป็นนักสะสมใช่ป่ะ ส่วนที่เหลือคือการทำนายละ การทำนายง่ายๆ ไม่มีอะไรนะครับ ใช้เวทไรเดอร์ธรรมดา 8 ถ้วยนะครับ นี่เห็นไหม5 ดาบ 5 คทาแน่นอนนะครับ นี่ต้องเป็น Hangman นะครับ คือพอเห็นปุ๊บเนี่ยรู้ละ แล้วคำตอบคืออะไร ก็ต้องรู้แล้วถูกไหมครับ ถ้าสมมติว่าผ่านมาชุดที่ 83 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูทุกวันคุณจะ ซึมซับนะ ดูคลิปผมคุณจะซึมซับความหมายของไพ่ไปเองนะครับ 4 คทาความมั่นคงนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย มี 2 ตัว มีกามเทพน่าจะเป็น The Lover นะครับ โอ้โห เห็นดาบเยอะแยะแบบนี้รู้เลยว่าฝันร้าย 9 ดาบนะครับ อันนี้คือเท่าไหร่ 6 ถ้วยนะครับ อดีตที่ผ่านมานะครับ เรื่องหลังความหลังนะครับ Queen of the Pentacle แล้วเนี่ยแหละ Queen of the Chalice นะครับ 7 เหรียญเห็นไหมครับ ก็เห็นเหรียญความเจริญงอกงาม เห็นเป็นรูปคน แล้วก็มีเรื่องของต้นไม้ แล้วก็มีดอกไม้ขึ้นอยู่เป็นเหรียญนะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารู้ความหมายนะครับ 6 เหรียญการแบ่งแยกการหย่าร้าง การแบ่งเหรียญการแบบว่าบริจาคนะครับ 4 ถ้วยความพึงพอใจเนาะความพึงพอใจ ไม่พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะสี่ถ้วยยังอยากได้ถ้วยที่ 4 อยู่นะครับ อันนี้คืออะไรเอาดาบมาปักปุ๊บอัศวินเนาะแปลว่าอะไรหนึ่ง sword นะครับผมก็คือ 1 ดาบนะครับ นี่ต้องเป็น judgment แน่นอนนะครับนะง่ายไหมนี่ต้องเป็นหนึ่งคทาคันน่ะเนาะ <laughs> โอ้อันนี้น่ารักเนาะคันน่ะคันก็เลย คือคันน่ะ คนมันก็คันน่ะ เออมันก็หนึ่ง Wand ไงเอออันนี้ต้องเป็น Tower ปุ้มระเบิดมาเลยนะครับลุบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดนะครับ นี่ต้องเป็น 5 ดาบนะครับ มีแต่การสูญเสียในการที่จะทะเลาะกัน คนหนึ่งชนะอีกคนหนึ่งก็พ่ายแพ้นะ ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะครับ อันนี้ก็คือ 9 ถ้วยนะ ก็พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี 10 เหรียญความมั่นคงนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ดูแบบนี้คือเห็นน่าจะเป็น Hermit ป่ะ ไม่ใช่เป็น The Death นะเห็นเคียวThe Death เลย ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็นั่งเป็นKing of the Chariot นะครับ นี่ก็ต้องเป็นอะไรเอ่ย King of the Sword นะครับผม อันนี้ต้องเป็นขี่ม้าก็ต้องเป็น Knight of the Chariot นะครับ นี่เห็นคาถาเยอะๆ 6 อันรู้เลยชัยชนะนะครับ 6 คาถานะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ The Star นะครับ2เหรียญการแบ่งการ balance นะครับ อันนี้ 8 คาถานะครับ เรื่องของอะไรครับ เรื่องของ การขยายอำนาจนะครับ นี่ 3 เหรียญนะครับ บ้านใหม่ การใช้ความชำนาญ นี่คือ Queen of Swords นะครับผม นี่การเดินทางทางน้ำต้องเป็น 6 ดาบแน่นอนนะครับ โอ้โห เห็นมืดๆอย่างนี้ Devil ไหมDevil แน่ๆนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นออโรราใช่ไหม The Wheel of the Fortune นะครับ และนี้ล่ะครับ อันนี้เป็น 10 ถ้วยนะไพ่อธิษฐาน นี่มาพร้อมกับ 10 คาถาความหนักความเหน็ดเหนื่อยนะครับ Nine of the Pentacle นะครับ อันนี้ Empress ไหมเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ปุ๊บ รู้เลยว่าความสมบูรณ์ Empress Abundance นะครับผม Eight of the Pentacle อีกแบบนี้ต้องเป็น The Fool แน่นอน แล้วทำไมไม่เอาแมวล่ะ เอาหมามาทำไม เออ เนาะแปลกใจเฮ้นะ ประมาณนี้ The Emperor ราชา อันนี้อะไรครับ Knave of the Wand นะครับ เห็นเสาสองเสา BJ รู้ทันทีเลยว่าเป็น High Priestess นะครับ ปกปิดทับทิมอยู่ด้านหลัง เนาะนี่สฟิงค์สองตัวก็ต้องเป็น Chariot แน่นะครับ การเดินทางการไปต่อนะครับ Queen of the Wand มาละเจ็ดคาถาปัญหารุมเร้าต้องแก้ไปทีละปัญหา นี่ถือตะเกียงเรารู้เลยว่าจะเป็น The Hermit ง่ายปะโคตรง่ายเลยอะนะ เออ อันนี้ต้องเป็นอะไร เป็น2 Chariot นะครับ2ถ้วย และนี้เป็นอะไร โอ้โห นี่10ดาบ แล้ว10ดาบนี่แทงใครเนี่ยทำไมแมวหายไปไหน เออ เนาะอันนี้คือ 5 ถ้วยทุกโศกเศร้าเสียใจ แต่ก็ยังเหลืออีก 2 ถ้วยนะอะไรประมาณนี้ แล้วก็ใบสุดท้ายก็คือ Temperance ง่ายไหมครับ ง่ายเนาะ คือไม่ต้องมีคู่มือนะ ถ้าดูคลิปของผมมาจนถึง คลิปที่ชุดที่ 80 แล้ว ผมว่าน่าจะท่อง basic ได้แล้วล่ะนะว่า Weight Rider ความหมายของเขาคือไง เพียงแต่ว่าที่เหลือเนี่ยมันคือเรื่องของการที่เราจะเอาไปใช้แล้วล่ะว่าคำถามเกิดขึ้นได้อย่างไร และคำถามนั้นเราจะตอบคำถามได้อย่างไรนะครับ การใช้ไพ่โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเราจะใช้แบบ Celtic Cross ก็ได้จะตั้งตามรูปหน้าไพ่ของแต่ละชุดก็ได้ บางทีชุดนี้เป็นชุดแมว เขาก็จะทำเป็นตีนแมวเราให้เราวางไพ่รูปแมว เป็นตีนแมว 5 ใบ แล้วก็จะวางตำแหน่งว่าเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตอะไรแบบนี้ได้ไหมได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือเทคนิคของการที่จะเอาไปทำนาย ทีนี้วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคของการที่จะทำความรู้จักกับผู้ที่จะมาถูกเราทำนายก่อน เนาะบางทีคุณไม่รู้ว่า เราจะทำนายเขานะครับ เราจะทำนายเขาคนที่มาขอเราดูดวงเนี่ยจะมาทำนายเขาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเปิดด้วยคำถามอะไรดี จะเปิดด้วยคำถามที่แบบว่าให้เขาแบบว่าถามมาเลยดีไหมอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะสอนในเรื่องของการที่ว่าทำความรู้จักกับเขาก่อน ทำความรู้จักกับเขาก่อนแล้วให้เขาตอบมาว่าใช่หรือไม่ใช่ตัวตนของเขาด้วยการใช้ยังไงรู้ไหมครับ3ใบครับนะวันนี้เราจะสอนในเรื่องของการที่จะมีเทคนิคใหม่ในเรื่องของการที่จะศึกษาตัวตนของเขาก่อนนะครับศึกษาตัวตนของเขาก่อนหรือว่าเรียนรู้กับคนที่มาดูไพ่กับเรานะครับเช่น3ใบแรกเราจะถามว่าอดีตปัจจุบันและก็อนาคต เนาะเนี่ยเบสิกเลยไม่รู้ว่าเคยได้ยินมาหรือเปล่าบางทีเราก็ถามไปเลยคำถามแรกมาเลยครับคำถามที่2มาเลยครับเนาะตรงนี้เราใช้คำถามอดีต นะครับเราก็ให้เขาเลือกไพ่เราคลีไพ่เสร็จเรียบร้อยนะครับ shuffle เสร็จเรียบร้อยเราก็ให้เขาเลือกไพ่ ขอให้คุณเลือกมา3ใบอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะครับอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะครับอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็ทำความรู้จักกับเขาก่อนว่าอดีตของคุณคือ อดีตของคุณคือเป็นคนที่รักบ้านรักครอบครัวมากเป็นอะไรที่แบบว่าเป็น Family Man ได้ไหมเป็นสามเหรียญทุกสิ่งทุกอย่างคุณคิดถึงแต่เรื่องของบ้านของคุณนะครับทำสิ่งทุกอย่างทำความสามารถเป็นคนที่แบบว่าเรียนรู้ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความชำนาญเนาะพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆด้วยการใช้สามเหรียญนี่คืออดีตของเขาเสร็จแล้วปัจจุบันล่ะปัจจุบันชีวิตเปลี่ยนแปลงไปไหมก่อนที่จะมาถามเราในเรื่องของทำไมถึงมาดูดวงกับเรา นี่ไงปัจจุบันเพราะว่าปัจจุบันเห็นไหมคุณสเต็งมานะครับปัจจุบันเนี่ยคุณสเต็งมาเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยละแต่ก่อนคุณสมัยก่อนคุณเองเป็นคนที่แบบทำอะไรก็ได้นู่นนี่นั่นอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยสามเหรียญนะครับปัจจุบันเนี่ยคุณมีความสเต็งมีความเครียดละมีความอดทนละเฮ้ยฉันตกอยู่ในสภาวะที่แบบว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกฉันจะทำยังไงนะครับอนาคตล่ะครับอนาคตเป็นยังไง อนาคตก็คือ แต่เราก็บอกว่าในอนาคตคุณก็คือ King of the Chalice คุณจะสามารถที่จะปรับตัวต่อสู้กับสิ่งต่างๆ ได้เป็นราชาแห่งถ้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เนี่ยได้เรียนรู้กับเขา แล้วเราก็ถามเขากลับไปว่าใช่หรือไม่ แต่ก่อนคุณเป็นคนแบบนี้ไหม ตอนนี้คุณมีปัญหาไหม ในอนาคตนะผมมองว่าคุณเองอาจจะ สามารถที่จะแก้ปัญหาได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ให้เขาถามคำถามทีละคำถามขึ้นมา เราก็จับไพ่อีกใบหนึ่งเขาก็จะถามมาสมมุติเขาถามเรื่องปัญหาที่เป็นอยู่ตอนนี้คืออะไรนะครับโอ้โหเรื่องความเจริญเติบโตเรื่องของการเงินแน่นอน เพราะว่าเป็น7เหรียญนะครับ ง่ายไหมครับ ง่ายเนาะมันง่าย ๆเลยต่อแสดงว่าตอนนี้เขาอดทนต่อเรื่องอะไร เรื่องของความเจริญเติบโตเรื่องของรายได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ถามต่อว่าแล้วยังไงล่ะสมมุติว่าเราไม่เคลียร์ว่ารายได้หรือไงนะ เราก็ถามต่อไป เนี่ยรายได้มันไม่ไปข้างหน้าเลยมันสองดาบเนี่ยมันอยู่กับที่เห็นไหมมันเป็นการใช้ไพ่ในการเล่าเรื่องออกไปนะครับ มันยังแบบว่าเนี่ยผมกังวลในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้มันเครียด เพราะว่ารายได้มันไม่มีนะขยับไปไหนก็ไม่ได้เกิดการล็อกดาวน์แบบนี้นะครับเขาก็อาจจะถามบอกว่าแล้วผมจะทำยังไงดีต่อนะครับเขาให้เขาจับไพ่ต่อ จับไพ่ต่อปุ๊บ เขาก็บอกว่าให้เขาต้องแบบว่าเหมือนกับว่าทำบุญบ้างนะ อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรได้ไหมอะไรประมาณนี้ได้ไหมได้หรือว่าเตรียมการที่จะต้องแบ่งอะไรแบบนี้แบ่งเพราะว่าใบ6เหรียญเนี่ยมันคือการแบ่งหรือการหย่าร้างนะครับ มันทีนี้มันก็ต้องดูลึกกันไปแล้วล่ะ ว่ามันคืออะไร แต่ถ้าสมมติเราตีความแบบง่ายๆ ธรรมดาทั่วๆไป เราก็จะบอกว่า 6 เหรียญน่ะมันคือเรื่องของการบริจาค คุณเองอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะไปข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้นให้คุณลองบริจาคเนาะไปทำบุญบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างไรนะครับเนี่ยมันง่ายๆเลยนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถที่จะไปดูได้เนาะถ้าสมมุติเราบอกว่าถ้าคุณทำบุญแล้วจะเกิดอะไรขึ้นผมไปทำบุญนะ ไปทำบุญไปเติมน้ำมันตะเกียงไปถวายน้ำดื่มน้ำปานะ จะเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่าเป็น Knight of the Sword นะครับผมก็คุณก็จะสามารถที่จะรู้แล้วว่าคุณจะต้องไปต่อยังไงนะครับ นี่คือวิธีการทำนาย เห็นไหมไพ่ชุดนี้ง่ายไหมง่ายนะครับ ยังไงถ้ามีคำถามลองถามเข้ามาดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลองเปิดไพ่ให้คุณนะครับ ก็เป็นไพ่ที่มีพลังของน้องเปียอยู่นะครับ ก็สวัสดีครับ